ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved นะครับผมก็วันนี้ก็ตามสัญญานะก็จะมาเปิดซีซั่นใหม่นะทุกคนเออเปิดซีรีส์ใหม่กันเลย ก็เปิดกันด้วยแบบโทรศัพท์ใหม่นะครับผมตอนนี้พี่ก็ใช้เป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับผม เพิ่งมาแบบเพิ่งถอยมาใหม่เลยเออซื้อมาใหม่ ก็น่าจะเลื่อนๆนะเออสำหรับ iPhone สิบเอ็ด นะ ก็ซื้อ ความจุก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับผมเออตอนแรกก็จะเอา อ่าหกสิบสี่นะหกสิบสี่มันราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมแต่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย นะรวมเคสรวมฟิล์มรวมอ่าอะไร อ่าเสร็จสิ้นแล้วก็คือ สองหมื่นหนึ่งพัน นะโดยประมาณนะเออ เราก็เล่นกันแบบเลื่อนๆสักทีนะ iPhone หก เอส พี่ก็เอาไว้ตอบแชทอย่างเดียวนะแล้วก็สิบเอ็ดก็เล่นเกมอย่างเดียวเลยนะครับผม โอเคมา วันนี้ เรามาเล่นโหมดไหนวะ น่าจะเล่นแค่ hard พอปะ brutal เรา พักก่อนนะ hard หรือ medium วะ hard มันสามร้อยใช่ไหม medium เอาแบบ survivor นะแบบถ้าเราตายก็คือของจะตกเลยนะทุกคนแต่อันแรกก็คือที่เราเล่นโหมด brutal ของซีรีส์เจติมนะตายแล้วของจะไม่ตกเอออันนี้สำหรับมือใหม่ก็เล่นได้นะครับผมของที่ไม่ตกก็จะเป็นพวกอาวุธนะแต่อันนี้ก็ survivor ก็คือตกหมดเลยนะครับผมสำหรับของถ้าตาย ส่วนอันนี้ถ้าเราตาย อี เอ็กซ์ พี ก็จะลดด้วยนะก็จะยากขึ้นไป อีกหน่อยนะครับผม ก็โหมด hardcore นะก็ยากไปหน่อยนะแต่เราเล่นเป็นเป็นแบบ survivor และละกันนะ เราจะจัดในโหมด medium นะ หรือ hard ดีวะ แต่ก็อยากเล่น medium อยู่นะ เออมันแบบไม่ต้องยากเกินไปแล้วก็เราก็เลเวลก็จะถึงหนึ่งร้อย อ่าแบบอย่างเร็วนะแล้วก็ได้จับไททันจับนู่นจับนี่ได้แบบหลายตัวนะทุกคน โอเคงั้นเริ่มในโหมด medium ละกันนะครับผม มาเปิดศักราชใหม่ เป็นตัวผู้ชายนี่แหละ โอ้ยสองผมเรามีพรีเมียมนะเปลี่ยนได้ เท่ๆเลย เฮ้ยทรงนี้ทรงนี้ เปลี่ยนสีด้วย สีทองทองหน่อยเออ นี่ซุปเปอร์ไซย่าเป็นไง อันนี้อะไรวะ โอ้ยสีผิวสีผิวรอๆหน่อยนะ อันนี้มันจะมีหางด้วยนะ ถ้าเราแบบทำยาวเกินไปนะ เราก็เอาประมาณนี้พอ โอ้โห หนวดเขามาเต็ม อยากให้มีว่ะ แต่มันเป็นสีทองไง มันไม่สวยทุกคน ถ้าเป็นสีดำนี่สวยเลยนี่ มาแบบนี้ไปเลยละกัน สัดส่วนขอแบบบึ้มๆนะครับผม ร่างแบบสมบูรณ์หน่อยนะครับผม สมชายเรา นี่เราตั้งชื่อมันสมชายนะตัวนี้ เปิดซีรีส์ใหม่นะ สมชาย โคตรเท่ทุกคน นี่อกต้องใหญ่ เออ ตั้งชื่อก่อน เปลี่ยนชื่อก่อนทุกคน สมชายนะ สมชาย สมชาย ไม่รู้เขียนถูกไหม น่าจะถูกแหละ เออ ตกภาษาอังกฤษด้วยไง ประเด็นมัน นี่ก็ประมาณนี้ ตัวยาวๆหน่อย เออ อันนี้ไม่ต้องอ้วน นี่ประมาณนี้ แขนใหญ่ๆ อันนี้น่าจะเป็นมือ ไม่ต้องสูงมากนะ ขาใหญ่หน่อย เออ เทละ มา สมชายเราจะเกิดที่ไหน เกิดไหนดีวะ อ่า ขอเป็นลาวาแล้วกันนะทุกคน เออ เราไม่ค่อยได้มาเกิดเท่าไหร่นะสำหรับลาวา สำหรับถ้ำลาวานะ ใช่หรือเปล่าวะ หรือเกิดตรงไหนวะนี่ ลืมนะ โอ้ย เกิดมาแล้ว นี่ เราโหลดมาถึงก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะสำหรับ อ่า เริ่ม เริ่มเล่นเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งโหลดนะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อนนะ เดี๋ยวสอนตั้งค่าด้วย นี่กดมาที่ฟัง ฟังเฟืองนะ หน้าแรกก็จะเป็นตรงนี้นะครับผม ก็ปรับตามได้เลยนะ นี่ นี่ ปุ๊บ กดมาสองอันนะ ปรับตามไปได้เลยนะครับผม ส่วนใครจะเปลี่ยนภาษาก็ได้นะ นี่ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มาหน้าต่อไปนะครับผม ก็แนะนำปรับตามเลยนะ ผมก็ก๊อปมาจากอันเก่า เออ <laughs> ก็ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ด้านล่าง ตอนนี้เอาออก แล้วก็ติ๊กอันนี้อันนึง โอเค ประมาณนี้ ส่วนวิดีโอ ก็ติ๊กติ๊ก แล้วก็อันนี้นะครับผม ส่วนใครจะติ๊กอันนี้ก็ได้นะ มันก็จะเป็นแบบ จะมีปุ่มบันทึกให้นะ เออ ซ้ายมือเห็นไหม แต่เราไม่ใช้นะ เพราะเราใช้ iPhone ไง ภาพเราปรับเป็น hard เลยนะทุกคน นี่ ภาพสูงสุดนะทุกคน เป็นไง ส่วนเสียงเราก็ลดไปแล้ว โอเค นี่ภาพสูงสุดนะทุกคน ก็เป็นไง สวยไหมโอ้โห เขาทำบ้านอยู่ เฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีเดียม อ๋อ มีเดียมจะมีเงา แต่ภาพสูงสุด อ๋อ มันก็มีนี่หว่า เออ ทำไมมันไม่มีเมื่อกี้ โอเค ก็ภาพแบบนี้ก็สวย เออ นี่สวยเลย ปรับสูงสุดเล่นแบบเลื่อนๆนะทุกคน นี่ ต่อยไม้ก่อนเออ ต่อยเข้าไป เออ เร็ว สมชาย ต่อย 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 โอเค ดีเยี่ยม สมชาย แล้วก็มาฟาร์มเบอร์รี่ นี่แหละการเอาชีวิตรอดของจริงของตกนะ บอกไว้ก่อน เราต้อง save หน่อยนะครับผม สมชาย เดี๋ยวจะตายเอา เออ นี่ โอ้ย ภาพก็ค่อนข้างจะสวยนะ สำหรับปรับสุดนี่ เลื่อนแบบไม่กระตุกเลยนะ นี่ โคตรไหว โคตรไหวก็เปลี่ยนมุมมองได้นะครับผมนี่ ก็ลาก โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มกันเลย ตอนนี้ครับอะไรได้บ้าง pickaxe ขาดแทสโอเค ต่อยต่อยต่อยไม้ก่อน ต้องการแทสโอเค แทสครบก็ ครับมาเลย pickaxe นะนี่เราก็ได้ pickaxe มาแล้วนะทุกคน นี่เอามาสับกันเลย เฮ้ย level up เลย เฮ้ย เร็วเกินไปเปล่า เออ medium โคตรจะเร็วนะทุกคน เออ ถ้าแบบโหมด อ่า บูตอนของเราที่เราเล่น อ่า ซีรีส์เจ๊ติมนะ บอกเลย โคตรจะนานนะกว่าจะอัพ โอ้โห ฆ่าไปแบบจะหมด map แล้วนะทุกคน กว่าจะอัพ แต่นี่มันเลื่อนเร็วมากนะทุกคน นี่ ฟันไม้กูก็เวล up ทีนี้แหละเวลร้อยแบบ ทันตาเห็นทุกคน เออ แป๊บเดียวเวลร้อยแน่นอน มันให้เราฟาร์มอะไรวะ เอาเบอร์รี่เบอร์รี่ แป๊บหนึ่ง ขอตัดไม้ก่อน นี่ ตัดไม้ก็ level up ทุกคน เออ บอกเลยนะผม อ่า ไม่ได้เล่นโหมด อ่า easy หรือ medium ค่อนข้างจะนานเลยนะ เฮ้ย เอ้ยดิโลเอ้ย เอ้ยดิโลอะไรใจเย็นลูกพี่ เฮ้ยด้านหน้าจระเข้โอ้ นี่เสือป่าจระเข้นี่หว่า สมชาย มาถึงมันจะตายไม่ได้นะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงโดนผมแน่ มันโดนผมแน่ทุกคน ผมขอเรียน engram ก่อนละกัน ตอนนี้เลเวลสามนี่ได้มาแล้ว เฮ้ยดิโลมันไล่โอ้เชี่ย ไอ้กรวกอยาอยา โอ้มันไม่รู้ที่ต่ำที่สูงซะแล้ว แป๊บหนึ่งรอขวานก่อนมึงโดนกูเฉาะหน้าแน่ไอ้เจ้าดิโล โอ้โหมันกล้าทุกคนดูดิมันกล้ามาล่าเราอะไปไหนละ มาดิ เอ้ยพอเราได้ขวานมาแม่งหนีเฉยเฮ้ยนี่นี่มันอยู่นี่ มึงโดนกูแน่มึงโดนกูแน่เอ้ยกระโดดกระโดด step ยิงมาดิเออไม่โดนไม่โดนไม่โดนนี่โดนเฉาะโดนเฉาะเฉาะหน้าเข้าไป เร็ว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 สมชายสมชายนี่ กูได้เนื้อมากินแล้วโว้ย เป็นไงสมชายเราแกร่งไหมนี่ รูปร่างดีต้องแกร่งอยู่แล้วทุกคน เฮ้ยเหมือนมีตัวอะไรอยู่ใกล้เราด้วยว่ะ แถวนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยเก็บเบอร์รี่ทำ quest ก่อนละกัน โอเค quest เสร็จ ง่ายๆนะครับผม quest แรกๆ เดี๋ยวเอาเสื้อผ้ามาใส่ก่อน สมชายเราจะโป๊ไม่ได้นะแต่เรา ดันไป craft เป็นเสื้อนะกางเกงไม่ใส่โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟาร์มเป็น ไฟเบอร์ก่อนละกัน เพื่อไม่ให้สมชายเราโป๊นะโอ้โห แล้วมันขาดเยอะด้วยนะเออใส่เสื้อไปก่อน <laughs> หนาวไข่กันเลยทีเดียวโอ้ไอ้บ้าเอ้ย อ๋อให้เรากินไฟเบอร์มั้งเออไม่ใช่ดิ กินไฟเบอร์ก็แย่แล้ว ให้เรากินเบอร์รี่แหละ โอเค ทำ quest ไปก่อนอ่านไม่ออกก็เดาไปนะ water ก็คือน้ำทุกคนเออดื่มน้ำดื่มน้ำโอเค อ่านได้นิดหน่อย water น้ำใช่ไหมเออใช่เว้ย เอ้ยสมชายเราแบบเรียนรู้นะภาษาอังกฤษก็ได้นะเออทำเป็นเล่นไป แคมป์ไฟใช่ไหมโอเคโอเค โอเคเราจะปักหลักอยู่แถวนี้ก่อนละกันนะสำหรับ ซีรีส์ของสมชายนะทุกคนเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบ เออสอนแบบสำหรับคนที่แบบเพิ่งมาเล่นใหม่เลยนะเออ นี่ย่างก็ไปเลยย่างปิ้งย่างนะครับผม เฮ้ยเลื่อนมาสองเลเวลเลยเหรอเออโอดีดี นี่เราก็ขาบ้านได้แล้วเออ โหมด medium นี่บอกเลย ง่ายมากนะทุกคน สำหรับผมนะที่แบบ เล่น ARK มายาวนานนะนี่มันก็จะมีสอนนะเออ แต่ไม่ต้องครับผมผมเซียนแล้วทุกคน มันจะให้เราไปล่าเนื้อหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ เราได้เนื้อมาแล้วนี่เออเอามาใส่ก่อน ไหนมันให้เราไปไหน เราทำหอกก่อนได้ไหม เออหอกหอก เอามาสักสามเฮ้ยสองอันมันไม่พอไง มา ใครจะกล้า หือกับเรา ก็ตาหน้าเข้ามาเลยเดี๋ยวพี่จะทิ่มให้ มันให้เรามาฆ่าใครวะ น่าจะเป็นโดโด้นะหาก่อน หรือตัวอะไรไม่รู้ แต่มันชี้มาด้านนี้อ่ะทุกคน ไหนมีตัวอะไรให้ผมฆ่าหรือเปล่า ฮัลโหล พี่บ่าวมาแล้ว แต่เราต้องฟาร์มก่อนนะอย่าลืม เริ่มต้นก็แนะนำก็เก็บพวกเบอร์รี่ไปก่อนนะครับผม เออ ไม่ต้องรีบนะ เก็บไปเก็บไป เออที่จริงเล่นแบบ hard ก็ได้นะแต่บิน medium มันก็ได้อยู่แหละ แต่มันง่ายเกินไปสำหรับเราหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนโอ้ยเรือ up stamina เฉยโอ้สมชายเอ้ย โอ้ยนกนกนก จะทิ่มนะแต่มันมันมันหนีได้ไง ทิ่มไปก็เท่านั้น ไหนว่ามีตัวอะไรให้เราล่าหรือเปล่าตอนนี้ผมต้องการเนื้อนะ ไปวิ่งไป แต่ที่ต้องการมากที่สุดก็คือกางเกงนะ <laughs> ล่อนจ้อนมากโอ้ รับสภาพไม่ได้นี่ได้กางเกงมาแล้ว หล่อเลยทีนี้ นี่ใส่เข้าไป มาแล้วไป โอ้ยเชี่ย พ่อมึงมาอีกเวรเลยขาโน่ สักยกเปล่าสักยกเปล่าขาโน่เลยครับอ๋อเป็นกัดแรงเออ สมชายตาย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย แม่งห้าวเกินรุ่นไงโอ้โห นี่ไงขาโน่ แม่งกัดกูหัวทิ่มเลยทุกคนเห็นไหมของมันก็จะตกหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ที่ ไอ้ขาโน่มึง อีเวน โอ้โห ทำให้ผมขายหน้าได้ไงวะนี่ โอ้ยเราต้องรอเลเวลเจ็ดนะถึงจะได้แบบธนูนะเออ ต้องแก้แค้นนะแต่ตอนนี้น่าจะไม่ได้ มันเฝ้ามันเฝ้า นั่ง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 เออมันเฝ้าของกู ทุกคน ช่วยสมชายด้วยโอ้ยคาโน่ไอเวน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วต้องย่องทุกคน ย่องเบาย่องเบา เฮ้ยมอบมอบมอบ กลมกลืนไว้ทุกคนเออ มันไม่เห็นเราหรอกมันโง่ทุกคน ไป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 ลุกขึ้นลุกขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่า แค่มาเอาของเท่านั้น เออมันเห็นกูแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูขอโทษไปแล้วเว้ย วิ่งดิ วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เออช่วยหน่อยช่วยหน่อย มันมาล่าผมแล้วไปเร็ว สามเขาช่วยหน่อย มันตามมาไหม ไม่น่าจะตาม โอ้อัพนี่ก่อน stamina ทุกคน ได้แบบวิ่งได้แบบนานๆนะทุกคน โอ้ยต้องหาที่สร้างบ้านใหม่แล้ว ตรงนั้นอยู่ไม่ได้แล้วคาโนมี มันโหดเกินทุกคน เราสู้ไม่ไหว เราต้องยอมเขาก่อนนะทุกคน นี่มาด้านนี้เลย โอ้ยมีแต่ตัวโหดตัวแถวนี้ แม่งอยู่ยากใช่ไหมโอ้ยมาแรงอีก มาดิ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ชุดก่อนดิ มาแรงมันกัดแรงนะเฮ้ย มา ทิมดิทิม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 ดิเอ้ยโดนโดนโดนมามา ปั๊มเลเวลก่อน อืม เอ้ย stamina มันเอ้ย โอ้ยเกือบตาย ไป โอ้ยสเปโนสเปโนเดี๋ยวหัวให้เร็วทุกคนสเปโนมันโหดเกิน โอ้โหวิ่งห่างจุดจุดตูดเลยสมชายเรา ตัวตั้งใหญ่แม่งเอ้ยไม่สู้คนไปละ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน การฟาร์มเบอร์รี่เป็นสิ่งสำคัญทุกคน มา เอาตัวรอดแบบของจริงทุกคน ต้อง save หน่อย กลัวตายนะเออ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยนี่เราเจอแล้ว นี่ศัตรูของเราทุกคน เฮ้อโดโดมึงตายมึงตาย เออนี่ไงมันให้ฆ่าโดโดจริงด้วย ขับมาใหม่ก่อน โหได้สี เอ้ยนี่นี่จะได้แล้ว แต่มันต้องเลเวลถึงด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิด เราต้องข้ามไปสร้างบ้านบนเกาะฝั่งนู้นเลย ไป มีปลาปิรันย่าไหม คุณโดนแดกอีกเดี๋ยว มาแล้วมันมาหาผมแล้ว เร็ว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  โอ้ยโดนแล้วทีนึง เออสองที โอ้ยเกือบตาย แต่ก็รอดมาได้ โอ้โหอนาถเกิน ขาดไม้สร้างบ้านตรงนี้เลย นี่ นี่ โอ้ยไม่มีหนังอีก นี่ ตั้งแคมป์ไว้ด้านล่างนี่แหละ ทำเลดีทุกคน เล็กๆนะทุกคน เป็นกระท่อม ถือว่าตรงนี้ค่อนข้างจะปลอดภัยอยู่ ตอนนี้เราก็นี่ได้สร้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้ไปก่อน ส่วนนี้ก็คือเป็นของพรีเมียมนะที่ได้มา เก็บไว้ ก็ไม่ได้ใช้ก่อนนะตอนนี้ ก็เก็บไว้ก่อน มา เราก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆ นี่ผมก็ได้ไปฆ่าเป็นจระเข้นะ ก็ได้แบบของดีมาค่อนข้างเยอะนะ ได้กางเกงมาด้วย นี่ นี่มีโดโด้อยู่นะด้านนี้ มาโดโด้ ขอเนื้อหน่อย โอเค level up กันเลยทีเดียว ตอนนี้เลเวลแปดเลยใช่ไหม โอเค โบล่าละกันนะ พอน่าจะใช้ดีกว่านะโบล่า พอเราจับสัตว์ได้นะ ผมว่าไม่ถึงเดือนนะ สำหรับซีรีส์นี้น่าจะเลเวลร้อยนะ มันขึ้นเร็วมากทุกคน ขาดหินโบล่า ฟาร์มหินก่อน เผื่อได้ค่า raptor นะทุกคน มันจะให้ของค่อนข้างจะดี เออ raptor อะ เฮ้ยดีโลดีโล มา ไอ้ดีโลมานี่ มานี่มานี่ จะเบา หน่อยนะครับผมเพราะเป็นธนูธรรมดานะไม่ได้แบบทำ quest ดีโลเลยนะอุ๊บโอเคตาย แล้วก็อย่าลืมเอาเนื้อเออเอาเนื้อแล้วก็หนังมา ต่อตัวนี้โอ้ยเลือดเยอะนะ เราก็ปล่อยไปก่อน ตอนนี้อยากฆ่า raptor ว่ะ ของไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ก่อน เบอร์รี่ โอเคไปออกเดินทางไปหาฆ่า raptor กันนะ เพื่อฟาร์มเลเวล ตรงนี้จำได้มีปีรันย่านะ เราต้องออกขวามาหน่อย เออพอแบบ stamina น้อยก็ นะก็วิ่งได้แป๊บเดียวนะ ไปสมชายวิ่งไป หา raptor ฆ่าดีกว่า เดี๋ยวขอแวะดีโลก่อนละกัน มา มา ขอหัวเน้นๆ ลูกธนูเรามีอยู่แปดใช่ไหมขอคราฟเพิ่มก่อน เฮ้ยตัวอะไรโอ้ยดีโลดีโลมันเรียกพวกว่ะทุกคน ธนูธนูต้องใช้เป็นธนูนะ นี่จะแรงกว่า นี่ อีกที มีพวกก็ไม่บอกโอ้โห ขาดแทสว่ะ ฟาร์มแทสก่อน โอ้ยได้มาอีกสิบเอ็ดโอเคพออยู่ อันนี้ก็ซ่อมไปก่อน มาตอนนี้ก็สามารถฆ่าได้หลายตัวอยู่นะ สำหรับสมชายของเรา หาตัวฆ่าก่อน โดโด้ก็ปล่อยไปนะสงสารเขา จะเจอหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับแรปเตอร์นะ Raptor เฮ้ย อ๋อ พิกคินึกว่าตัวอะไร แม่งตกใจเลย น่าจะมีแหละ ด้านนี้ แต่ที่รู้ๆสเปโน เชี่ย ต้องเลี่ยงนะทุกคน มันตบแรง เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร เฮ้ย คอมปี้ โอ้ ตกใจหมดเลย นั่นเอ้ย คอมปี้ มาดิ นี่ นี่ จิ้มเข้าไป มาดิ โอ้ย พังพัง อืม อืม อย่ามาห้าว เจอไหมวะ แรปเตอร์ แต่น่าจะมีแหละสักตัวแถวนี้ ถือโบล่ารอเลย ถ้าเราฆ่ามันได้น่าจะได้เลเวลค่อนข้างเยอะนะ สำหรับแรปเตอร์ นี่ไง บอกแล้วต้องเจอ เชี่ยสองตัวอ้าวเยอะเยอะเยอะโอ้ยเยอะเยอะเยอะ มันมีเยอะทุกคน ไม่งั้นเราตายแน่นอน เดี๋ยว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 ตั้งหลักก่อน เออมันสู้ มันมันสู้กับไอ้ชาลีว่ะ เอาเลยชาลีฆ่ามันชาลี เออนี่ศพตัวอะไร นี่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 ขโมยขโมย เอ้ยได้ขวานมาว่ะ ขวานกากแมว เอ้ย raptor raptor เชี่ย มาดิ มาดิมาดิ มึงห้าวเหรอ นี่ เฮ้ยเฮ้ย อี พี แรกกูล่า raptor แล้วเว้ย เป็นไง เท่เปล่า เอาเนื้อมาด้วยเว้ย ตรงนี้ตัวอะไร อันนี้เก็บแล้ว เฮ้ย นี่นี่นี่ raptor อีกตัวนึง โอ้ยศพเกลื่อนเลยแถวนี้ ลูกธนูฟรีว่ะ แต่เสียดายไม่ได้แบบของเหล็กนะ นี่เนื้อฟรีด้วยเว้ย เก็บไป นี่ของฟรีมีให้เก็บ โอ้ยสเปโนไม่เอาไม่เอา ใหญ่เกิน อย่าตายทุกคน โอเค ก็สำหรับซีรีส์ของ อ่า สมชายนะก็ฝากกันด้วยนะครับผม นี่เราก็จะอยู่กับสมชายไปนานๆนะทุกคน นี่ภาพสวยจริง โอเค ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย